ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
สวัสดีครับพี่เพื่อนน้องข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1ที่เคารพรักทุกท่านครับ เนื่องในโอกาสวันครูได้เวียนมาถึงอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ คือวันเสาร์ที่ 16 มกราคม 2564 เป็นปีที่ 65 ผมได้ไปกราบนิมนต์ พระเทพสิทธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ได้เมตตาให้พรกับ เพื่อนครูเพื่อเป็นมงคล กับชีวิต
ขอเจริญพร คณะครูอาจารย์ ผู้ รับการศึกษาทุกท่าน วันครูนั้น เป็นการแสดงออกให้เห็นว่าความสำคัญ ของตนเอง เป็นว่าผู้แบกภาระ มีหน้าที่ที่สำคัญ ให้ท่านปฏิบัติให้ท่าน ถือเป็นตัวอย่างเป็นตัวแบบตัวแปลง พ่อพิมพ์แม่พิมพ์นั้น ถ้าพิมพ์ดีนั้น ก็ออกมาดีถ้าพิมพ์ไม่ดีนั้นก็บิดเบี้ยว ตามโบราณท่านสอน ให้เราสำนึกในหน้าที่ ครูดีนั้นเป็นศักดิ์เป็นศรีตระกูล ครูไม่ดีนั้นทำลายหมู่คณะ และทำลายชาติศาสนา พระมหากษัตริย์คือครู ผู้รักษาที่ยิ่งใหญ่ ครูผู้ทำให้แผ่นดินนี้เจริญ ครูนี้ แปลว่าผู้มีความหนักมีภาระ มีหน้าที่ที่หนักแน่นมั่นคง ถ้าครูนี้ทำไม่ดี ก็ทำให้เสียศักดิ์เสียศรี ของครูทั่วประเทศ ทั่วโลกที่เป็นแบบเป็นพิมพ์ และมาภาพในนาม พระสงฆ์ ถ้าพระสงฆ์ ที่ทำไม่ดีเป็นครูนะพระสงฆ์คือเป็นครู ถ้าทำไม่ดีก็เสียศักดิ์เสียศรีเหมือนกัน ท่านจึงบอกว่าครู ไม่ดีนั้นมีหก ครูที่หนึ่ง ครูขี้เกียจทำการสอน ครูที่สองครูเลิกก่อนเวลา ครูที่สามนั้นครูติดเวลาเป็นนิจ ครูที่สี่นั้น ครูติดบุหรี่จนงอมแงม ครูที่ห้า ครูเล่นการพนันเป็นนิสัย ครูที่หกนั้นครูหลงใหลในลูกศิษย์ อย่างนี้เป็นครูที่ไม่ดี ครูที่ดีนั้นมีสาม ครูที่หนักแน่นมั่นคง มีวิญญาณของครูติดตัวอยู่ตลอดเวลา ครูที่ดีนั้น ครูที่รักการศึกษาครูที่ดีนั้นครูมีเมตตา ต่อลูกศิษย์นั่นเป็นครูดีก็ขอ ในวันครูนั้นขอให้ท่านได้ตระหนักถึงตัวเอง เป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็น ว่าครูดีเป็นศักดิ์เป็นศรี ของหมู่ของคณะของแผ่นดิน เจริญก้าวหน้าก็ขอครูอาตมาภาพ ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่าน จงประสบความสำเร็จในชีวิต ก็รักหน้าที่รัก การรักงานรักความเจริญก้าวหน้า รักแผ่นดินนี้ก็เพราะครูนั่นเองก็ขออนุโมทนาสาธุไว้ ก็เจริญพรทุกท่าน
วันครูถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ ของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา โดยเฉพาะผู้ที่เป็นครู คนทุกคนย่อมมีครู ครูคนแรกคือพ่อแม่ ครูคนที่สองก็คือ ครูผู้สอน วิชาชีพครูถือว่าเป็นวิชาชีพชั้นสูง เป็นอาชีพที่สร้างคนให้เป็นคนดี คนเก่ง และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ครูเป็นผู้ชี้แนะ เป็นผู้อำนวยความสะดวก และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นพบความรู้ด้วยตนเอง เป็นผู้พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพื่อนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของสังคมและประเทศชาติ การจัดงานวันครู ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1ในปีนี้ เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการ การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ตามประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามโดยผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม และโดยสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาทั้ง 4 อำเภอ ได้มีมติให้เลื่อนการจัดกิจกรรมวันครู ปีนี้ออกไปโดยไม่มีกำหนด แต่ในส่วนกลางปีนี้ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมวันครูในรูปแบบ New Normal ก็คือ แบบออนไลน์ ภายใต้แนวคิด พลังครูไทยวิถีใหม่ ฉลาดรู้เท่าทันดิจิทัล ซึ่งกิจกรรมประกอบไปด้วยพิธีระลึกพระคุณครูบูรพคณาจารย์ การส่งเสริมความสามัคคีระหว่างครู ความเข้าใจอันดีระหว่างครูกับประชาชน และการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ประกอบ คุณงามความดี หรือทำคุณประโยชน์ต่อการศึกษา ให้เป็นที่รับรู้แก่สาธารณชน โดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะครับ ได้มอบ คำขวัญ สำหรับคุณครูในปีนี้นะครับว่า ครูวิถีใหม่ใส่ใจดิจิทัล สร้างสรรค์คุณธรรมประจำชาติ และเชิญชวน ทุกคนที่มีครู ร่วมระลึกถึงพระคุณครู และเข้าร่วมกิจกรรมวันครู แบบออนไลน์นะครับ ร่วมทำความดี ร่วมเป็นจิตอาสา และร่วมแชร์ความรู้สึกดีๆ ส่งต่อถึงพระคุณของครู พี่เพื่อนน้องข้าราชการครูที่เคารพรักทุกท่านครับ ความสำคัญของครูนั้นพวกเราก็ทราบกันดีอยู่ว่า ครูนั้นเป็นทรัพยากร ที่มีความสำคัญยิ่ง ในการ สร้างสรรค์ความเจริญให้กับสังคม และประเทศชาติ ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชหรือรัชกาลที่ 9 ความตอนหนึ่งว่า หน้าที่ของครูนั้นเป็นหน้าที่ที่มีความสำคัญยิ่ง เพราะเป็นการปลูกฝังความรู้ ความคิด และจิตใจให้แก่เยาวชน เพื่อที่จะได้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดีและมีประสิทธิภาพของประเทศชาติในการข้างหน้า ผู้เป็นครูจึงจัดได้ว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทอย่างสำคัญ ในการสร้างสรรค์บันดาลอนาคตของชาติบ้านเมือง และพระบรมราโชวาทของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ความตอนหนึ่งว่าอาชีพครูนั้น ถือว่าสำคัญอย่างยิ่ง เพราะครูมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศให้เจริญมั่นคง และก่อนที่จะพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญได้นั้น จะต้องพัฒนาคนซึ่งก็ได้แก่เยาวชนของชาติเสียก่อนเพื่อให้เยาวชนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มี คุณค่าสมบูรณ์ทุกด้าน จึงจะสามารถช่วยกันสร้างความเจริญให้แก่ชาติบ้านเมือง ได้ พระบรมโชวาทของทั้งสองพระองค์สามารถสรุปความสำคัญได้ว่า ชาติบ้านเมืองจะมีความเจริญมั่นคง อยู่ได้นั้น ก็เพราะประชาชนในชาติได้รับการพัฒนาอย่างถูกวิธี การพัฒนาคนจะดำเนินไปอย่างถูกต้อง ก็เพราะมีระบบการศึกษาที่ดี และระบบการศึกษาที่ดี นั้น ก็เพราะมีคุณครูที่มีคุณภาพ มีจิตวิญญาณของความเป็นครู และเป็นครูมืออาชีพ พี่เพื่อนน้องข้าราชการครูที่เคารพรักทุกท่านครับ ในโอกาสนี้ผมขอชื่นชมคุณครูของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1ทุกท่าน ที่ได้มุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละ พัฒนาตนเอง รักและศรัทธาในวิชาชีพ มีความเมตตาต่อลูกศิษย์ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เป็นแบบอย่างที่ดี ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน รักและสามัคคีกัน เป็นผู้นำที่ดีของสังคม ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ ก็คือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และที่สำคัญ ทุกท่านได้ รวมพลังกัน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1ด้วยดีตลอดมา ผมขอขอบคุณและขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่าน ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ พระสยามเทวาธิราช พระบรมธาตุนาดูนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองมหาสารคาม พระกันทรวิชัย ได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครอง ดลบันดาลให้ เพื่อนครูที่เคารพทุกท่าน และครอบครัว คณะกรรมการสถานศึกษา และลูกๆนักเรียน จงประสบแต่ความสุขความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้า มีโชค มีลาภ มีทรัพย์ มีเงินมีทองใช้จ่าย บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และที่สำคัญให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตราย ใดๆทั้งปวง โดยเฉพาะโรคโควิด -19 และที่สำคัญยิ่งอีกก็คือ ขอให้ทุกท่านได้ดูแลตนเอง ให้ดีที่สุด โดยเฉพาะสุขภาพพลานามัย ให้มีความแข็งแกร่งแข็งแรง ตลอดปี 2564 และตลอดไป ขอบคุณครับ
มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู